มื้อนี้อากาศดี มาเข้าสวนอยู่บ้านเจ้าของ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง เข้าสวนมื้อนี้คือเป็นลายต่าง เบิ่งต้นมะเขือเทศดูพู้นน่ะ หลักพาล้ม หือ สิได้หาไม้มาค้ำหลักใหม่ โงยเลย ฟักทองก็กำลังแก่ ปาดปาดปาด งานงอก หน่อไม้ฝรั่งก็มีหน่ออีกแล้ว ไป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  หาเก็บผักก่อนบัดนี้ จั่งสิได้มาเฮ็ดค้างมะเขือเทศใหม่ อืม มื้อนี้แดดดี พู้นน่ะ สวนผักก็เลย เต็มอยู่ กระเจี๊ยบเขียว มีบ่ล่ะ อ้า มีให้ได้เก็บอยู่ตั่วหนิ สองหน่วย ถึงบ่งามก็ได้กินญ้อนอยู่ดอก เก็บไปเลยเนาะ เดี๋ยวมันสิแก่ กระเจี๊ยบเขียวไปใส่แกงหน่อไม้ เดี๋ยวเก็บยอดฟักทองไปอีก เชอะ ปะ หาอีกก่อนมีบ่ นี่ หน่วยหนึ่งอยู่ต้นน้อยน้อย อื้อ ว้า ขนไอ้มะกุก บรอกโคลี น้อยน้อย เดี๋ยวเอามีดมาตัดเอาเนาะ อันนี้ก็เป็นแล้วจ้ะ ขะแนง เด้ ดอกน้อยน้อย ข้าวโพดนี่ก็จักสิได้กินบ่ได้กิน อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดเทียนบ้านเรา อันนั้นข้าวโพดหวาน จักสิออกมาเป็นจั่งใด ถ้าเบิ่งกันตอนที่ว่ามันแก่พอกิน ดาวเรืองก็เป็นดอกเรื่อยเรื่อยอยู่จ้า งามดอกดกขนาด เข้าสวนยามมื้อเช้า อื้อ ส่วนบักแตงก็มีอยู่ หลายหน่วยพร้อม พู้น พู้นน่ะ ดกอีหลีพันธุ์นี่ อีกมื้อสองมื้อก็ได้มาเก็บอีกแล้ว พริกก็เริ่มแดงแล้วจ้า นี่ เริ่มสิได้กินแล้ว กำลังเปลี่ยนสี สารพัดพริก อันที่ออกหมากออกผลไวที่สุดก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้วสองหน่วยนั่น กินก็บ่ทัน ก็สิได้ตัดแล้วบัดนี้ มาหาทางตัดกัน เฮ้ย ปลูกต้นเดียว ก็สิกินบ่ไหวอยู่ อันนี้สองต้น ทั้งลูกยาวทั้งลูกกลม ใน อันนี้ส่ำแขนเลย ต้นแขนพู้น มาตัดเอาลูกกลมก่อนจ้ะ อันนี้คือเขาย้ายกิ่งเขาเนาะจ้ะ บ่ให้เขาออกมาทางทางย่าง ดอกเขาเลยเป็นแบบนี้ บ่จับ แต่ก็บ่เป็นหยัง หลายโพด บ่มีผู้ใดมาซอยกิน ชุบ ลูกกลม พอดีกิน กินคาบเดียวเบิด อันนี้ตินี่กินสองรอบ แล้วอีกลูกหนึ่งบัดนี้ อีกฝั่งหนึ่ง มาสำรวจ อืม ย้านมันถูกเครือขาด ขาดแล้ว เบิ่งขนาดลูก โปดติโธ โถโถโถ ปอกเปลือกเอาเม็ดออก แล้วก็สิแกง นี่ส่วนมากฝรั่งเขาจะกินลูกส่ำนี้ แต่มื้ออื่นก็สิมาเก็บ สิบ่ปล่อยมันใหญ่ปานนี้แล้วพี่น้องเอ้ย กินบ่ไหว อันนี้ก็สามมื้อใหญ่ อันนี้ก็เว้นอีกมื้อหนึ่งก็สิใหญ่ โอ้ โถโถโถ บ่ไหวบ่ไหว เบิ่งดูพู้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มาแบกบัดนี้ มะเขือเทศก็แดงแล้วจ้า แต่ว่ามื้อนี้สิบ่เก็บ หลายโพดอยู่ในบ้านหั้น มื้อใดที่สิเฮ็ดน้ำซอสจั่งสิมาเก็บเนาะ กินบ่ทัน พู้นล่ะ เบิ่งเอาโลด สารพัด แต่นี่สิเก็บไปอยู่ ย้านมันแตก <laughs> ว่าสิบ่เก็บว่าซั่น สีเหลืองลูกน้อย เก็บจะเก็บ ถ้าแตกแล้วเน่าเลย ส่วนอันนี้ก็ตัดออก ที่เขาออกลูกหมดแล้วเนาะ ตัดออกไป เพราะว่าอาหารก็สิไปเลี้ยงกิ่งพวกนี้อยู่ เฮาเก็บหมากมันเบิดแล้วเฮาก็ตัดออก อืม อิหยังก็กินบ่ทันแล้วเด้อในสวนนี่ คันบ่สุกพร้อมกัน ใบมะเขือเทศก็ตัดออกจ้ะ ที่มันติดดินเนาะ เดี๋ยวมันก็สิเป็นเชื้อโรคเวลาฝนตก พุ้นละ ปาดปาดปาด มื้อนี้ว่าสิมาเอาอันขะแหนงบักอึว่าซั่น จะไปแกงหน่อไม้ เมื่อวานเก็บแมงลักมา จะมาเก็บเอาขะแหนงกับดอกเนาะจ้ะ ไป ไปเบิ่งกัน จะได้จักขะแหนงมื้อนี้ อืม หน่อไม้ฝรั่ง คือมาเกิดยามนี้จ้ะ อันนี้ก็ขะแหนง ตัดไป ดอกก็จะเลือกเอาดอก อืม อันนี้ก็ไปแกงได้จ้ะ ดอกอ่อนๆนำเนาะ เบิ่งแหน่พุ้น ยังขึ้นอีกอยู่ ฟักทองเป็นดอกอีกอยู่ อันนี้ก็คือสิบ่ติดละ เพราะว่าโค้ง จับใบเขาโค้งกลับคืน เขาปัดเหี่ยว ก็จะตัดออกอะ ตัดออกเลย นี่ ตัดทิ้ง ขะแหนงดอก สำรวจต่อไป อันนี้ฟักทองฝรั่งนะจ๊ะ บ่แม่นฟักทองไทยเนาะ แต่ก็สามารถกินได้ ขะแนงต้องตัดเอา เด็ดยาก ว้าย ตัวทากพุ้นน่ะ ตัวแดงๆเห็นบ่พี่น้อง อืม แตะซื่อๆก็ตก ช่วงเช้านี้ เด็กน้อยไปโรงเรียน สิเงียบสงบแก่การเข้าสวน เฮ้ย อันนี้ยังบ่แดงเนาะจ้ะ อันนี้บ่แตก เบิ่งดูพู้น ต้นมะเขือเทศ อืม ถ้าบ่มัดขึ้นก็เสียดาย ย้านเขาเน่า พริกแดงแล้ว ส่วนทางนี้บ่ทันได้แดงจ้ะ เป็นหมากอยู่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พามาเข้าสวนเก็บผักเนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้นำเด้อจ้ะเด้อ นี่แนวใด ยอดฟักทองกับดอก แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ซูกินี่จ้า สามลูกเนาะ มื้อนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยจ้า